ไอ้50กับ2ใบ50กับ2ใบ
สวยแท้หนอ ถ้าไหวมันจะเป็นผลไหมหนอ
ก็ไม่เป็นไงมันก็ร่วง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับเอโดนเตียวจ้าวันนี้เอจะพาดูต้นไม้แปลกนะคะนี่ค่ะ ต้นเพกาค่ะดูค่ะ ออกดอกเป็นอะไรก็ไม่รู้สวยงามมากเลยค่ะอันนี้ดอกที่ผิดปกตินะคะ ฝั่งนี้เป็นดอกที่ปกติค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นดอกที่ปกติ มันแปลกมากเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเอถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ
เดี๋ยวไปนี่ไปนี่ก็นี่รอยจะดอกมัน
อ๋อ
ไปงานรอยอะไร
มีแต่ดอกแต่มันไม่ติดผล
โอ้
นี่จะโชว์ไว้
ใครเคยเห็นมั่ง
สวยเนาะ ดูว่า
นี่ไอ้นั่น ไก่ทอด
ไก่บ้านมาเอาไว้ต้มบ่
ใครซื้อไก่บ้านบ้าง
เพกา
ดอก
ปากกาเพกาเนี่ยมือเจนเพอร์เลอร์
ดอกลิ้นฟ้า นี่แหละลิ้นฟ้าแน่นอนแหละ หลายแขก
มีแต่ดอกไม่มีผลไม่ติดผล
ไว้ตอนที่ดอกยังไม่ร่วงเดี๋ยวแห้งไปไม่ร่วง
เทเลยเทเลยเทเลย
ดอกมันเป็นร้อยนะเนี่ยดอกตั้งแต่นี่แหละแล้วมันก็ร่วง
โอ้ทำไมมันจังสีบ่แม่นมันสิได้เลขหรอบ่เบิ่ง
กันนี้แหละก็คนบ่เคยเล่นเลขก็จิตตัดไม่รู้ใครก็อยากได้
ของใครพี่เอ๋
โอ้มันบ่เคยมี
ของลุงบื้อ
แหละยาก
เขาให้โชคแล้วว่านี่เบิ่งเอา
ยายเขา
ก็เหมือนพญานาค
วายต้นเขาก็ไม่ไปไม่ค่อยใหญ่เป็นเหมือนกันแต่มันยัง
บื้อนี่มันกินได้
ก็ดอกมัน
มันเป็นดอก มันไม่ติดผลมันมีแต่ร่วง
ถ้าจับเป็นอะไรไหม
ยับร่วง ก็ดอกมันเฉยๆ
โอ้บ่เคย
ไอ้ปัดทุกที่มัน
เขาเรียกว่าอะไรบื้อเขาเรียกว่าอะไร
เบกา
เบกา
ลิ้นฟ้านะที่มันเป็นลูกแบนๆยาวๆนะ
เบกา
ลิ้นฟ้าเบกา
คืออะไรวะไม่เคยอยากไม่เคยรู้